ทำไมลูกในท้องถึงพิการทั้งๆที่ตรวจนิฟแล้วหรือว่าเจาะน้ำคร่ำแล้วเนี่ยผลออกมาปกตินะคะ มีกรณีค่ะที่คุณแม่เนี่ยตรวจพันธุกรรมแล้วปรากฏว่าน้องในท้องเนี่ยปกติไม่ได้เป็นดาวไม่ได้เป็นอะไร แต่ว่าไปอัลตราซาวด์ปุ๊บพบว่าน้องมีความพิการทางด้านหัวใจหรือว่ามีความพิการทางด้านปากแหว่งเพดานโหว่สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ยังไง ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ ขอแบ่งเป็นสองส่วนให้เห็นชัดๆนะคะ ในเรื่องแรกก็คือการตรวจพันธุกรรมหมายถึงสิ่งที่แฝงอยู่ในร่างกาย เป็นโครโมโซมทั้งหมด ยี่สิบสาม คู่ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าปกติดีหมายความว่าน้องเนี่ยมีพันธุกรรมปกติดี ไม่ได้เป็นดาวน์ซินโดรมไม่ได้มีความผิดปกติอย่างอื่น แต่ไม่ได้การันตีค่ะ ว่าน้องเนี่ยที่มีพันธุกรรมปกติจะไม่มีการพัฒนาอวัยวะที่ผิดพลาด การพัฒนาอวัยวะนะคะ เกิดขึ้นในระหว่างการตั้งครรภ์นะคะ หลังจากที่น้องฝังตัวเข้าไป ซึ่งการพัฒนาอวัยวะช่วงนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าน้องเขาจะมีพันธุกรรมปกติดี แต่ก็จะมีบางส่วนค่ะ ที่มีความผิดพลาดในการแบ่งตัวณตอนนั้นทำให้น้องเนี่ยมีความผิดปกติไม่ว่าจะเป็นปากแหว่งเพดานโหว่หัวใจผิดปกติโครงสร้างสมองผิดปกติ ซึ่งน้องส่วนนี้เนี่ยพันธุกรรมเนี่ยเขาจะปกติเหมือนเราเลย แต่ว่ามีปัญหาหรือว่ามีความผิดพลาดทางการแบ่งตัวณตอนที่อยู่ในท้อง ต้องตรวจทั้งสองอย่างจ้ะหนึ่งก็คือตรวจพันธุกรรมนะคะ ว่ามีความผิดปกติไหมสองก็คือต้องอัลตราซาวด์ดูอวัยวะอีกทีค่ะ ว่าอวัยวะของน้องเนี่ยปกติไหมไม่มีอะไรแทนกันได้เลย